สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของยีน Babyyeneyeon นะคะ วันนี้ยีนก็เลยจะมาเปิดโอกาสในการ รู้เรื่องของยีนนะคะ แล้วก็รู้ความจริงว่ามีชื่อเสียงเรียงนามยังไง นั่นก็คือ twenty facts about me นะคะ งั้นก็มาเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ ชื่อเล่นยีนนะคะ ยอยักษ์สระอีแล้วก็นอหนูนะคะ ยีน ไม่ใช่ซอเสือกรัน แล้วก็ชื่อจริงนะคะ ชื่อว่าอลิสราแพ่งสภานะคะ เกิดวันที่สิบ แล้วก็เดือนพฤษภานะคะสองห้าสี่แปด ไม่รู้ว่าตัวเองมีเชื้อสายจีนหรือเปล่า เพราะว่าแม่ยีนนะคะก็คือ น่าจะเป็นลูกครึ่งแหละ เพราะว่า อากงนะคะมาจากจีนแล้วก็อาม่าเป็นคนไทย ยีนก็มีทางมาจากแม่มากกว่านะคะ คำถามที่ห้านะคะ ชื่อ Babyyeneyeon เกิดจาก ยีนอ่า ว่าเบบี้อ่ะมันมันน่ารักค่ะทุกคนยีนก็เลยตั้งชื่อว่า Babyyeneyeon นะคะ แล้วก็ยินยอนนี่เกิดมาจาก ยีนนี่ก็เป็นชื่อยีนอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ยอนนะคะ มันจะได้ความแบบเกาหลีนิดนึง เอออยากให้ช่องดูแบบเกาหลีนิดนึงนะคะ ก็เลยตั้งเป็น Babyyeneyeon นะคะ แล้วก็คำถามที่หก ยีนมีพี่สาวสองคนนะคะ แล้วก็คำถามที่เจ็ดนะ คะ อยู่บ้านยีนเลี้ยงแมวอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็เลี้ยงหมาตัวหนึ่งนะคะ หมาชื่อว่ามูลี่ แม่เป็นคนตั้งนะคะ แล้วก็แมวของยีนนะคะ ก็ชื่อว่าคิรัว แต่ว่ายีน แต่ว่ามันเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ยีนตั้งเป็นคิรัวก็มันดูน่ารักดีอะไรประมาณนี้นะคะโจตามันโตก็เลยตั้งว่าคิรัว อืม แปดนะคะ ยีนเป็นคนที่นิสัยขัดกับหน้าตานะคะ ถ้าเผื่อยีนยิ้มอย่างเงี้ย เออมันก็ดูแบบสดใสใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเผื่อเพื่อนแบบว่าเพื่อนที่ว่าเคยเราไปเข้าโรงเรียนใหม่อย่างงี้ใช่ไหมเพื่อนก็จะแบบ เฮ้ยไม่กล้ามาเล่นกับเราอ่ะ เพราะว่าเราดูน่ากลัวนะคะ เราเวลาเราทำหน้านิ่งอ่ะ อย่างเงี้ย มันดูน่ากลัวมาก ยีนก็เลยแบบว่า ต้องยิ้มนะคะ ต้องขัดกับหน้าตานิดนึงต้องยิ้ม ที่จริงยีนก็เป็นคนยิ้มนะคะ แต่ว่า ถ้าเราไม่ ตอนที่ยีนไม่ยิ้มอย่างเงี้ยยีนก็จะแบบ ยีนโกรธใครอยู่อย่างเงี้ยยีนก็จะไม่ คำถามที่เก้านะคะ คำที่เวลาเพื่อนด่าแล้วยีนรู้สึกว่าไม่ชอบแล้วก็ คือ เอาความจริงอะมาด่าในปัจจุบันแบบว่า เฮ้ย อย่างงู้นอย่างนี้นะคะไม่อยากพูดเพราะว่ามันมีเด็กอยู่อะไรแบบนี้แบบเอาคำพูดคำที่ว่าเราเป็นอยู่อย่างเงี้ยมาบูลลี่เราเพิ่มไปอีกเราก็ไม่ชอบใช่ไหมยินก็เลยไม่ชอบเหมือนกันเพราะบูลลี่มันก็ เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็คำถาม ที่สิบนะคะจริงๆแล้วยีนเป็นคนผมหยักโศกนะคะถ้าเผื่อเราถ้าเผื่อยีนไม่รีดผมอ่ะ คือเป็นคนผมหยักโศกเลยนะคะก็คือยีนต้องรีดผมนะคะหรือไม่งั้นก็ต้องไดร์ให้แห้งก่อนนะคะก่อนที่ผมมันจะหยิกแล้วก็ ฟูไปมากกว่านี้ คำถามที่สิบเอ็ดเวลายีนพูดนะคะก็จะชอบเอาเหตุผลขึ้นหน้าตลอดอะ แบบเวลาใครพูดมาอย่างเงี้ยยีนก็เอออืมแต่ว่ายีนจะเอาเหตุผลอะมาพูดมากกว่านะคะ คำถามที่สิบสอง ยีนชอบปวดหัวนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมแบบเวลาเราเครียดอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกปวดหัว ยีนก็เลยแบบ เออเวลานอนบางทีก็ปวดหัวนะคะแล้วก็ ยีนจะชอบแบบกินยาปวดหัวตลอดเลย คำที่สิบสาม คำถามที่สิบสามนะคะยีนเป็นคนตาที่แบบ ข้างหนึ่งสองชั้นนะคะแล้วก็อีกข้างหนึ่งชั้นหนึ่งนะคะ คำถามที่สิบสี่นะคะยีนเคยเจาะหูนะ เนี่ย อันนี้ก็จะยังเป็นรูอยู่นะคะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบ เคยเจาะหูตรงนี้นะแล้วก็แบบขี้เกียจรักษาหรือว่าจิ๋วมันหลุดนะคะตอนนอนแผลยังไม่แห้งสนิทนะคือยีนไม่กล้าเอากลับเข้าไปแทงคือมันเจ็บมากนะคะยีนก็เลยไม่เสียบเข้าไปเหมือนเดิมยีนเคยเจาะหูตรงนี้สองข้างประมาณสามครั้งนะคะครั้งแรกยีนก็เคยไปเจาะร้านทองก็เสียเงินสองร้อยพอนั้นมันก็ตันอีกเพราะยีนปล่อยให้มันตันเพราะว่ามันบวมนะคะยีนครั้งที่สองยีนก็ไปเจาะอยู่ร้านทองอีกแล้วมันก็เจ็บกว่าเดิมนะคะแล้วครั้งที่สามนะคะปล่อยมาประมาณ สองปีอะไรวะเนี้ยก็เจาะข้างสองข้างนี้อีกนะคะแล้วก็ปล่อยให้มันตันนะคะแต่ว่าข้างนี้อ่ะ คือยีนใส่ตลอดแล้วข้างนี้ยีนถอดออกนะคะข้างนี้ก็เลยไม่ตัน แต่ว่า เดือนปีที่แล้วยีนเจาะตรงนี้นะคะก็คือเจาะตรงนี้นะแล้วแบบ มันก็ไม่ได้บวมนะคะแต่ว่าตอนนอนอย่างเงี้ย จิ๋วมันหลุดออกจากหูตรงนี้นะคะมันก็เลยแบบ เออยีนขี้เกียจเสียบเข้าไปแล้วนะคะคือมันตันจริงๆอะ แล้วก็คำถามที่สิบ ห้านะคะยีนชอบสีน้ำตาลหรือสีกากีนั่นเองนะคะก็ บางทีก็ไม่มีสีตายตัวว่าตัวเองจะชอบสีอะไรนะคะ คำถามที่สิบ หก ยีนเป็นคนชอบยีนเป็นคนติด Google อะทุกคนติด Google เหมือนยีนไหมแบบว่าเวลา เราเรียนอยู่เงี้ยเราไม่รู้คำศัพท์อะไรเงี้ยเราก็จะค้นหา หรือว่าเวลาเราอยากรู้คำศัพท์อะไรเราก็จะค้นหาใช่ไหมคะแล้วก็เวลาอ่าเราอยากรู้คือเราอยากรู้เลยว่าคำถามมันถามว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคำตอบมันจะตอบว่าอะไรนะแล้วยินก็จะถาม Google เหมือนกัน แล้วก็คำถามที่สิบ เจ็ดนะคะ ยีนไม่เคยประสบอุบัติเหตุถึงขั้นนอนโรงพยาบาลนะแค่ประสบอุบัติเหตุอย่างเช่นโดนมีดบาดเนี้ยเลยเย็บแผลแค่นั้นนะคะ ก็ฉีดยาแค่ แล้วก็คำถามที่สิบแปดก็คือยีนชอบเต้นนะคะแต่ไม่ชอบร้องเพลงนะเพราะว่าเป็นคนร้องเพลงไม่เพราะ คำถามที่สิบ เก้านะคะยีนเคยเต้น cover นะคะก็เคยเต้น cover ของวงทไวท์ได้เป็นจือวี่นะคะถ้าใครรู้จักก็คอมเมนต์ด้วยนะแล้วก็ยีนเคยเต้น cover เป็น แบ็คพิงค์นะคะก็คือเต้นเป็นเจนนี่นั่นเองนะคะนานมาแล้วอะถ้าเต้นเป็นเจนนี่ก็เต้นตอนป ห้า ป หก ปม ห้า ป สี่ ป ห้า ป หกนะคะแล้วก็ม หนึ่งม สอง ม สามเงี้ยเต้นพยายาม cover เป็นโรเซ่นะคะ แล้วก็คำถามที่ยี่สิบ ยีนเป็นคนขี้ร้อนนะคะแบบว่าเดินออกไปไหนอย่างเงี้ยยีนก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยมันร้อนมากคือแบบมันร้อนมากๆนะคะเป็นคนที่แบบขี้ร้อนมากๆนะคะเวลาเราอยู่กลางแดดเงี้ยเหงื่อคือแตกเลยนะทุกคน แล้วแบบเวลาเราอยู่ที่ร้อนๆอย่างเงี้ยขนาดไม่ใช่อยู่ตรงกลางแดดนะคะเหงื่อก็แตกเป็นแล้วค่ะแล้วแตกแบบเต็มหน้าเลยค่ะยีนไม่ชอบใส่แมสด้วยนะเพราะว่า ใส่แมสแล้วคือแบบ ซิวไม่ได้ขึ้นหรอกแต่ว่า เหงื่อยีนอะเต็มแมสตรงนี้เลยค่ะเต็มแบบ เป็นน้ำเลยทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องใส่นะคะออกไปด้านนอกอย่างนี้แต่ว่าอยู่ยีนจะชอบอยู่บ้านมากกว่าเพราะว่า คือมัน ไม่ต้องใส่แมสไงแล้วก็อยู่แค่บ้านก็ปลอดภัยแล้ว นี่นะคะก็เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้แล้วก็เป็น อ่า คำถามที่ทุกคนต้องรู้เกี่ยวกับยีนให้มากขึ้น แล้วก็มีแถมอีกหนึ่งคำถามนะคะ คือยีน
คำถามที่ยี่สิบเอ็ดนะคะทำไมยีนต้องแบบว่าจัดฟันนะคะ ก็คือยีนฟันเหยินนะคะ ยีนก็เลยต้องจัดฟัน เพราะเวลายิ้มอะฟัน
ยีนก็มาบอกแค่ให้รู้ว่ายีนชอบอะไรยีนไม่ชอบอะไรแล้วก็ยีนเป็นคนยังไงนะคะก็บอกไปแล้วก็คลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย